โอ้สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมก็อยู่ในคอนเทนต์ mod ของเกม Palworld เนาะใครที่ไม่ชอบ mod ก็แนะนำว่าข้ามไปเลยนะครับผมเพราะว่าการใช้ mod มันจะทำให้คุณ เล่นเกมได้สนุกน้อยลง mod เหมาะกับคนที่ เล่นจนแบบว่า มันมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วเอ้หา mod แปลกๆมาลงเล่นให้เพิ่มความสนุกดีกว่า หรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลา อยากแบบว่าโกงเกมนิดหน่อยเพื่อประหยัดเวลาสำหรับ คนที่งานยุ่งๆ หรือว่าติดเรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะผมแต่ก็อยากเล่นคอนเทนต์ M เกมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มาครับผมเข้าเรื่องกันเลย mod ตัวนี้มีน้องขอมาในคอมเมนต์นะครับผมก็เป็น mod ที่จะใช้คำสั่งแอดมินนั่นเอง แต่ผมดูแล้วโคตรง่ายเลยครับผมนะ เอ๊ มันถามทำไมว่าง่ายจัด <laughs> แต่ก่อนอื่นก็ก่อนที่คุณจะทำตามนะครับผมก็ให้ไปลงตัว ยู อี สี่ เอส เอส ก่อนเนาะซึ่งผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วอ่าตรงนี้นะครับผมเนี่ย เออเออลากมาก่อน อ่าคลิปนี้นะครับผมนี่ สอนติดตั้ง ยู อี โฟร์ เอส เอส วี สามจุดศูนย์จุดศูนย์ ให้คุณไปดูคลิปนี้แล้วทำตามให้เสร็จก่อน คือการลง mod ทุกตัว การลง mod ทุกตัวมันจะต้องลงอันนี้ก่อนครับผมไม่ใช่ทุกตัวหรอกสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันจะต้องลงตัวนี้ก่อนเพื่อเพื่อมันเป็นเหมือนตัวที่สำหรับ ทำให้เราสามารถใช้ mod ได้เนาะเพราะฉะนั้นคุณไปลงนี้เสร็จก่อนอ่า ก็คือแล้วจากนั้นก็มาลง mod ปกติครับผมนะก็เนี่ยสมมติว่าเราเปิดมานี่เนาะ นี่เป็น mod ของ Admin Engine อ่า Admin Engine ก็คือจะทำให้เราสามารถใช้คำสั่ง add item add อะไรให้ตัวเองได้เนาะ มาก็มาดูครับผมเห็นไหมว่า ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะอยู่ตรงเนี้ย มันคือการให้เราไปติดตั้งไอ้ ยู อี โฟร์ เอส เอส อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำละ มันก็ไม่มีอะไรเนี่ยพวกเนี้ย พวกเนี้ยคือที่ผมทำคลิปไว้ให้ตรงนี้เนาะ มันจะทำแบบเนี้ยทุก mod เพราะฉะนั้นคุณแล้วมันก็ทำแค่ครั้งเดียวครับผมเออ คุณไปดูคลิปนี้อ่าเดี๋ยวผมใส่ลิงก์คลิปนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมนะ ก็ทำเสร็จก็กลับมาครับผมแล้วก็ ทำการติดตั้งตัว mod ตัวนี้ได้เลยโอ๊ย ให้ยุงกัดหน้าเฉย เดี๋ยวผมสู้กับยุงแบบ อ่ะมา อ่ารายละเอียด mod ครับผมเนี่ยเห็นไหมว่า เราจะสามารถใช้ command หรือว่าใช้คำสั่งได้ตอนเราอยู่ในเกมนี่ give ครับผม ตัวนี้อ่านว่าอะไรวะ mutate อ่า mutate แล้วก็ pick แล้วก็ ที พี อ่า นี่ครับผมหลักๆเราผมจะเล่นอยู่ที่ single player เนาะถ้าตัวอื่นผมไม่ได้ลองนะครับผม เนี่ยพวกนี้ผมไม่ได้ลองนะว่ามันใช้ได้ใช้ยังไงอะไรยังไง แต่ถ้าพวกนี้เขียวหมดครับผมแน่นอนไม่มีปัญหาอะไร คือผมเชื่อว่าถ้าคนที่ เปิดตัว dedicate เนี่ยคือเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณน่าจะทำเป็นอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้น ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นผมสอนแค่ตัว single player นี่แหละอ่ะมา วิธีใช้ command ครับผมไม่มีอะไรกด เอฟ ห้า กด เอฟ ห้า แล้วก็ใส่คำสั่ง ใส่คำสั่งปุ๊บก็นี่ครับผมคำสั่ง อยากได้อะไรก็ใส่ไป แล้วก็กด execute เสร็จครับผมมา มาดูกันเลย ก่อนอื่นเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็ กดที่ไฟล์ครับผมตรงนี้ปึ๊บ แล้วทำการดาวน์โหลดไอ้นู่นดาวน์โหลดนี่ ตัวนี้ที่ผมสอนติดตั้งเมื่อกี้เนาะตัวนี้เนาะอ่าแต่คุณไปโหลดที่คลิปนี้ผมก็ได้คลิปนี้ผมแก้ไว้ให้แล้วอ่า นี่ก็ข้ามไปคุณก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้ แล้วคุณก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยผม กดปึ้ง ดาวน์โหลดมันจะขึ้นว่าอย่างนี้อ่าคุณก็เลือก slow download อ่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไหนวะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มันจะมา อยู่ตรง อ่านี่ คุณก็จะได้ตัวนี้มา admin engine ข้างในก็จะมี skip กับ enable ไม่ต้องสนใจ คุณได้คุณได้คุณได้ตัวนี้มา คุณแตกไฟล์มา คุณก็จะเห็นโฟลเดอร์นี้ copy เลยครับผม copy แล้วเราจะเอาไปวางในโฟลเดอร์ mod เนาะไป ก็เข้า Steam คลังแล้วก็ Palworld คลิกขวาครับผมจัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง ปึ้งแล้วก็กดที่ Pal ครับผม อ่า binary Win หกสิบสี่ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ mod โฟลเดอร์ mod มาจากไหนโฟลเดอร์ mod มาจากการที่เรา ติดตั้งตัว ยู อี โฟร์ เอส เอส เมื่อกี้เนาะก็จะมีโฟลเดอร์ mod เข้ามา ถ้าคุณยังไม่ได้ทำไม่มีโฟลเดอร์นี้แปลว่าคุณยังไม่ได้ทำขั้นตอนแรกนะครับผมกลับไปดูคลิปนั้นแล้วทำกดคลิกเข้าไปครับผม แล้วกดวางเลย ปึ้ง เสร็จ แค่นี้ มั้งแค่นี้แหละ ผมคิดว่าแค่นี้แหละ ไป งั้นเราไปลองกันเลยดีกว่าครับผม โอเคแม่ง ลุย ลองกัน ตอบกันสดๆ Admin Engine อ่ะให้ดูกัน ไปดูคำสั่งก่อนนะ เหมือนเดิมนะครับผมคำเตือน การใช้ mod เวลาลงครั้งแรก ไม่ว่าจะ mod อะไรก็แล้วแต่ จริงๆเขาจะให้ backup save backup save คือการไป copy save เก็บไว้ก่อน เพื่อให้มีไฟล์สำรอง แต่ว่า ผมขี้เกียจ backup save เพราะผมผมก็จะสร้างเซิร์ฟกากๆมาผมสร้างเซิร์ฟกากๆมาอันหนึ่งแทนเซิร์ฟหลักที่เราเล่น แล้วเราก็ไป test ในเซิร์ฟกากก่อนว่าเออ mod นี้มันเราติดตั้งแล้วมันใช้ได้นะอ่ามัน work นะ จากนั้นก็ค่อยกลับไปเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟจริงครับผมเนาะงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าเซิร์ฟกากกันก่อนเนาะ ไป test สิว่าใช้ได้ไหม mod การใช้งาน เข้าเกม ปึ้ง นี่ชาวกูอยู่ไหนเนี่ย บ้านกูอยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อน นี่ลง mod เปิดแผนที่ไว้ครับผมอลังฉาง เออ แล้วบ้านผมอยู่ไหน บ้านผมอยู่โน่น วาร์ปไม่ได้ เอ้ยสงสัยต้องลง mod อีกตัว มันมี mod แบบว่า สามารถวาร์ปได้ทุกที่เลยนะ แบบคุณยืน คุณไม่ต้องเดินไปที่เสาอะคุณก็วาร์ปไปได้อะวาร์ปไปที่บ้านที่เสาได้เนาะ ถ้าแบบนี้เราต้องเดินมาที่เสาก่อนแล้วถึงจะวาร์ปได้ ดูสิ บ้านกูเป็นไงบ้างวะ โอ้โห ตึง บ้านอยู่ไหน อ่า บ้านอยู่นี่ ต้องขึ้นไปบนหลังคา โอเคครับผมแม่ ยืน อืมอะไรครับมันมากลางตรงนี้ครับ กด เอฟ ห้า ครับผม นั่นไง ถ้าแบบนี้ก็คือโอเคเรียบร้อย แล้วก็ใส่คำสั่งเลย คำสั่งใส่อะไรดี อ่ะ เราไปดูกัน ปึ๊บ คำสั่งใส่อะไรดี อ่า นี่ เดี๋ยวเราไปดู มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เราลองคำสั่งแรกก่อน ก็คือคำสั่ง give นั่นเองครับผม give เนี่ย เอ้าพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่า give เนี่ย สามารถใช้คำสั่งยังไงได้บ้าง อ่า give คือการจัดไอเทมให้ตัวเองครับผม ปึ๊บ อ่า นี่ item spawning เนาะ ก็ให้คุณคลิกตรงนี้ครับผม เห็นได้ไหม resource อ่า ตัวนี้เป็น item table ก็คือ database ตัวไอเทมว่าคุณอยากได้อะไร ก็คือเราจะใช้ น่าจะใช้เป็น ไอ ดี ตัวนี้เนาะ อ่า สมมติว่า โอ้ย อันนี้ผมไม่เคยได้เลยครับผม Ring of Dragon ว่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะลองตัวนี้ ยาวว่ะ ไม่รู้ข้างในเกมวางได้หรือเปล่านะ ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องถูกต้องนะครับผม Ring of Dragon เดี๋ยวขอดูอะไรมีจะอะไรเจ๋งๆอีกไหมวะ ผมไม่ไม่เคยเห็นเลย Ring of Dragon เนี่ย เฮ้ย scroll เมาส์ผมไม่ดีอ่ะ เฮ้ย เบียร์เบียร์เบียร์หงุดหงิดอยากกินเบียร์ครับผม อ่า B E E R เห็นไหม เราจะดูที่ด้านหลังนะ ไม่ใช่ชื่อตรงนี้นะ เราดูตรง ไอ ดี ตรงนี้นะครับผม เนี่ย อ่า item ไอ ดี เนาะ น่าจะใช่ เออ item ไอ ดี แล้วเรา test กันเลย อ่ะ อึ๊บ จิ๊บ เฮ้ย เมาส์คุยไหนอะอ่ะ อึ๊บ อ่ะ เครื่องหมายตกใจ G I V E เคาะ เอ้ย ใช่เคาะหรือเปล่าวะ ขอดูกัน คลิป item ไอ ดี เราก็ เอ่อ quantity จำนวนครับผม อ่า ผมขอดูก่อนนะ จำนวนก็ อ่า โอเคนี่ อ่า ผมเข้าใจละ ไป คลิป เพราะ แล้วก็ B E E R เบียร์ แล้วก็ใส่โคลอน จัดมาสัก โปรเก้าสามสามขวดร้อยอ่ะสามขวด execute ครับผม นั่นไง เราได้เบียร์มาแล้วสามป๋อง นี่ครับผม เห็นไหมล่ะ อ๋อ ตัวนี้ไม่มีกระเป๋า อะไรวะ เสียงอะไรวะ Raid เหรอผมโดน raid เหรออ่าก็จัดจัดเบียร์เนี่ย เมากันทั่วหน้านี่ครับผมสำหรับคำสั่ง give เนาะ เฮ้ย ปืนก็ไม่มีเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ขอปืนก่อนเดี๋ยวผมขอปืนก่อนนะ ปืนก็ไม่ได้ปืนก็ต้องเสกกระสุนอีก เอา ขวานเหรอ แบทสองโอเค แบทสองกด เอฟ ห้า ครับผมปึ๊บ ประมาณ if เครื่องหมายตกใจ G I V E เคาะหนึ่งที B A T สองปึ๊บใส่โคลอนด้วยแล้วก็เลขหนึ่ง เป็นหนึ่งชิ้น นี่มาแล้วกระบองอ้าวหายไปไหนหมดแล้ว เอ่ออันเดี๋ยวเราจะลองใส่ แบบว่าไม่ใส่จำนวนเนาะว่ามันจะได้ไหม ต้องเทสไป I V E ปึ๊บ แปดสองนี่คือเราจะไม่ใส่จำนวนนะสองนี่คือเลข ไอ ดี ของเขานะครับผม ได้เหมือนกันครับผมอ่าก็คือไม่ต้องใส่จำนวนไม่ต้องใส่โคลอนหลังนั้นก็ได้ ไปต่อไปเราไปดูคำสั่งต่อไปกันเลย อ่า คำสั่งต่อไป นี่คลิปเราใช้แล้วเนาะ เอ่อ mutation mutation อ่าปึ๊บ มันคือคำสั่งอะไรวะ คุณต้องอยู่ใน single player inside mod install อันนี้มันเป็นเรื่องของ เซิร์ฟเวอร์เนาะไม่เกี่ยวเราอยู่ใน single player อ่ะ First slot in power box ครับผม อ่าผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยกลายเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ยุงมาปะ โอเคขั้นแรกให้ทำการ เอาพาวตัวที่เราต้องการเปลี่ยนใส่ไว้ช่องแรกครับผม ในพาวบ็อกไปดูสิ ปึ๊บ โอ้ย เครียดผมเครียดยุงเนี่ย อ่ะไอเป็ดอ่ะไม่ไม่เอาไม่เอาเอาช้างเหมือนเขาเลย ช้าง โอเคช้างเสร็จแล้วทำไงต่อ ช้าง โอเคก็ดูที่โอ้โหยากว่ะ โห Character ไอ ดี Skill โอเค อ่า นี่คือ ไอ ดี เนาะ แล้วก็ skill ครับผม โอ้โห แล้วก็ตัวนี้เป็น นี่เป็น skill ที่ใช้โจมตี อ่า โอเค เรามาดูกัน แล้วมันใส่คำสั่งไงว่ามีตั้งสามอัน อ๋อ ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับผม สำหรับผมลองแล้วคือผมลองแล้วลองยังไงก็ไม่ได้เนาะ สำหรับคำสั่ง เอ่อ mutate เนี่ย ไอตัวเนี้ย ที่มันจะเราสามารถเสก monster ให้กลายเป็นอีกตัวหนึ่งแล้ว set skill set level set อะไรได้เนี่ยผมลองแล้วมันไม่ได้ มันไม่ work แล้วผมดูใน เว็บบอร์ดของเขาก็มีคนที่ไม่ได้เยอะเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามคำสั่งนี้ไปก่อน เออ เพราะมันไม่ได้ วันไหนถ้าได้แล้วเดี๋ยวก็จะบอกนะครับผม แล้วก็บางคนมันก็บอกว่ามัน crash ด้วยถ้ามันใช้แบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่คำสั่ง give เนี่ยใช้ได้ปกติ แล้วก็ไปเจอตัวนี้ครับผม นี่ปิดตาไว้เลย ปิดตาไว้เลย ก็คือถ้าคุณใช้พวกนี้คุณก็ได้บูปินสีทองทั้งหมดนั่นเอง <laughs> แบบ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  ตามหาคาโนเองนะครับผมตัวนี้เนาะ ไม่ได้ใส่ให้นะ <laughs> มาก็ต่อไปครับผมดูคำสั่งต่อไปเป็นคำสั่งอะไร give ใช้แล้วครับผมอ่า mutate ใช้ไม่ได้ จริงๆ คุณใช้แค่ give ก็พอแล้วครับผมนะ pick ครับผม เอ่อ pick เฮ้ย pick นี่ใช้เก็บของเหรอ มันจะเก็บในไหนอะ Pick ออ pick เดี๋ยวเราลอง pick อ่า ไข่ดูสิว่ามันจะได้อะไรอุ้ยอุ้ยหนาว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  โอเค เดี๋ยวผม หลับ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 ก่อน ไม่ได้ดูอะไรเลย คำสั่ง give คุณก็จะได้ของตามที่คุณอยากได้คุณต้องไปดูตารางเอาเองนะว่าอะไรมันไอเดียอะไร แล้วก็ใส่คำสั่ง give เอาไฟล์ต่อไปคำสั่ง pick ครับผม ปึ๊บ pick P I C K E G G S อ๋อ มันได้ไข่มาหมดเลยครับผม ไอ้ยะ คือเหมือน เหมือนไอ้คำสั่งเนี้ยมันเก็บของมาหมดเลยครับผม เออ ผมคิดว่านะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเก็บโซนไหนเท่าไหร่อะไรยังไงนะ เนี่ย แต่ผมคิดว่ามันเก็บในโซนของมันนี่แหละ เพราะเราได้แต่ไข่ธรรมดา อ่า ก็คือคำสั่ง pick ก็จะมี สี่อันก็คือ อ๋อ นี่ก็น่าจะจัดหมดเลยครับผมเนี่ย อ๋อ มาหมดเลยนะ แล้วก็ common common น่าเป็นของทั่วไป เอก็คือไข่ครับผม relic อ่า relic ก็คือน่าจะเป็นตัวนี้ ตัว พาวโซ อ่า คำสั่ง pick แล้วเราจะดูยังไงว่ามันเก็บ เก็บโซนไหนอะไรยังไงเนาะ อันนี้มันปิดการใช้งานว่ะ ก็คือเก็บสมบัติ แล้วมันปิดทำไมอ่ะ มันเก็บสมบัติปิดทำไมเนี่ย มันปิดการใช้งานไว้นะครับผม โอเค ก็ข้ามไปต่อไปเป็นคำสั่ง ที พี แน่นอน teleport ครับผม ที พี เอ่อ ตัว ที พี เนี่ยมันจะต้องใส่ location เนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองกัน โอเค ปึ๊บ อ่า นี่เห็นไหม เขามี latitude longitude x y ครับผม อ่า สมมติผมจะ ที พี ไปสู้ Jetragon ครับผม คือเกมนี้ผมบอกเลยมันมีแค่ Jetragon กับม้าน้ำแข็ง แล้วก็ตัวนี้ สามตัวแค่นี้แหละที่มันต้องเดินไกลนะ อ่ะ งั้นสมมติเราจะ ที พี ไปสู้ Jetragon อ่า ลบเจ็ดแปดแปด ลบสามสองสาม ปึ๊บ ที พี ลบเจ็ดแปดแปด ลบสามสองสาม execute โอ้โอ้ไวเหมือนโกหกครับผมไวเหรอไอ้ยยใส่เดี่ยวแม่งเลยดิไอ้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 ยทำไมผมถือไม้สองอันวะโอ้ยจ้ามาเจอกูเอือเอือโอ้เรียบร้อยแล้วแก้ว ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมกับคลิปนี้เนาะก็ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูนะผม มันก็คือ mod เสกไอเทมดาดดาดนี่แหละ เสกไอเทมธรรมดาธรรมดานี่แหละครับผมนะสำหรับ mod ตัวนี้ Admin Engine ความสามารถหลักคืออะไรคือ การเสกของส่วนตัวนี้ใช้ไม่ได้ครับผม การเปลี่ยน monster เนี่ยใช้ไม่ได้เนาะก็ข้ามไปก่อน การเสกของการเก็บของการวาร์ปเก็บของนี่ก็ไม่น่าใช้คือใช้แค่เสกของอันเดียวกับวาร์ปแค่นี้แหละเสกของก็ดูที่เดี๋ยวผมใส่ลิงก์นี้ไว้เนาะมันจะอยู่นี่ Item Table ครับผม นี่นะ ใส่ Item ไอ ดี ครับผมอ่า ส่วนการวาร์ปก็ดู ที่ map เลยมันจะมีรหัสนี่ตรงนี้ x y เนาะ เต๊ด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 อยากไปตรงไหนอะไรยังไง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ